คลิกลิงก์เพื่อเปิดบัญชี XM กรอกอีเมลและรหัสผ่าน กดลงทะเบียนค่ะ เมื่อได้รับอีเมลจาก XM แล้ว ให้คลิกยืนยันอีเมล เข้าสู่ระบบ XM ค่ะ เมื่อสร้างโปรไฟล์ล็อกอินเข้ามาแล้ว ให้เราเลือกเปิดบัญชีจริง กรอกข้อมูลรายละเอียดโปรไฟล์เพิ่มเติม และกดเพิ่มข้อมูลทางการเงิน กรอกข้อมูลผู้ลงทุน และดำเนินการต่อไปค่ะ ให้เราเลือกแพลตฟอร์มการซื้อขาย และกดดำเนินการต่อไปค่ะ เมื่อตั้งรหัสเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเสร็จแล้วค่ะ ระบบจะส่งเลขบัญชีเทรดและเซิร์ฟเวอร์มาให้ ให้เราคลิกเพื่อยืนยันบัญชี แล้วกดเตือนฉันภายหลังค่ะ ทำการส่งเอกสารบัตรประชาชนลงไปในช่อง แล้วคลิกอัปโหลดเอกสารของคุณค่ะ ให้รอการตรวจสอบจากทาง XM ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น